สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หกเก้าแปดห้า Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่าใครกำลังข่มใจไม่ให้เป็นศัตรูคุณ อาจจะไม่ใช่พลังงานของคุณนะคะ การอ่านเป็นการอ่านพลังงานรวม ไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่ง ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้วเรามาเริ่มกับไพ่สำหรับนี้กันเลย ก็ถามไพ่หน่อยนะว่าใครกำลังข่มใจไม่ให้เป็นศัตรูของคุณคุณเขา ขอไพ่บอกทีนะ คนคนนี้ ก็เป็นคนมีความรู้นะจะเป็นครูบาอาจารย์หรือไม่ใช่ครูบาอาจารย์ก็ตาม แต่เขาพยายามข่มใจไม่ให้เป็นศัตรูคุณเลย เขามีความรู้ความสามารถ น่าจะมีชื่อเสียงด้วยละมั้งดูพลังงานของเขาดูมี power นะอืม อืม มีความรู้ในด้านการเมืองการปกครองด้วย อาจจะทำงานเกี่ยวกับการเมืองการปกครองด้วยก็ได้เช่นกันเนาะ เป็นอาจารย์สอน รัฐศาสตร์นิติศาสตร์อย่างเงี้ยการปกครองกฎหมายบ้านเมือง ถึงไม่ใช่ครูบาอาจารย์เขาก็มีความรู้ระดับครูบาอาจารย์ได้ด้วยเช่นกันบางทีนะบางพลังงานนะคนคนนั้นเนี่ย ทำงานหนักนะหรือ เอ่อ มีอะไรที่จะต้อง สะสางเยอะแยะมากมายไม่ได้มีอิสระต่อตัวเองเท่าไหร่นะพลังงานของเขา ในกรณีหนึ่งก็คือตีไปในทางเนกาทีฟเลยก็คืออาจจะเคยถูกคุมขังมาก่อน เป็นคนที่ บางทีเคยตกเป็นทาส ของความรู้สึกของคนอื่นนะเขาตราหน้านะสังคมอาจจะ โบยความผิด หรือว่าจะชี้ชัดเลยว่าเธอคนนั้นน่ะเป็นคนที่ อาจจะ งมงายเกินไปไหมอะไรเงี้ยเขานะเขาคนนั้นนะเคยตกเป็นเหยื่อ คำพูดของสังคมนะถ้าจิตใจเขาอ่อนไหวเขาก็ตกเป็นเหยื่อได้ง่ายนะแต่คนคนนี้พยายามข่มใจไม่ให้เป็นศัตรูคุณ อาจจะเคยทำผิดจริงๆอาจจะเคยถูกคุมขังอาจจะเคยเป็นผู้ที่หมดอิสรภาพมาก่อนจริงๆก็ได้นะคะ ก็อาจจะถูกชี้ตัวแล้วชี้เป้านะไปชี้ที่ สถานี ตำรวจนะว่าคนนี้แหละเป็นผู้กระทำผิดจริงอะไรเงี้ยยอมรับโทษแต่ก็น่าจะถูกปลดออกมาแล้วนะให้อิสระ ได้อิสระแล้ว แต่คนคนนี้เขาพยายามเหมือนจะกลับตัวกลับใจด้วยนะคะ เมื่อก่อนเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ไม่มีความเชื่อด้านใดเลยก็ได้นะคนเรา สิ่งที่ถ้าเกิดเขา เคยเข้าไปอยู่ในสถานที่คุมขังจริงก็ถ้าเรามองไปในด้านของเรื่องกรรมไม่รู้ว่ากี่ภพกี่ชาติเขาก็คงได้รับกรรมนั้นแล้วแหละนะคะกรรมดีกรรมคือการกระทำเขาอาจจะเคยทำสิ่งนี้ไว้กับใครก่อนนะแล้วเขาก็ต้องมาชดใช้นะคะ เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นั้นก็อนุโมทนาด้วยนะแต่เขาจะ กำลังข่มใจอยู่ที่ ไม่ให้เป็นศัตรูของคุณอีกนะ ไม่ให้ตัวเอง มีจิตใจ แบบอำมหิตนะโทสะนะ ไม่ไม่ให้อะไรมาบันดาลโทสะเขาง่ายๆต้องพลาดพลั้งกระทำผิดอีกแบบนี้หรือเปล่านะคะ พลังงานของเขานะ เขาก็จะอยู่ในกลุ่มในพรรคพวกที่มีสไตล์คล้ายๆกับเขานะคะ นั่นก็แสดงว่า คุณกับเขาแตกต่างกัน แต่เขามี power เขามี power แต่เขาที่เขาไม่ยอมเป็นศัตรูคุณง่ายๆนะคนนี้ มองอีกด้านหนึ่งก็คือว่า เขา เขาน่าจะชื่นชอบคุณด้วยหรือเปล่าคืออยากจะเป็นมิตรนะคนที่ไม่อยากเป็นศัตรูคืออยากจะผูกมิตรอยากจะเป็นกัลยาณมิตรนะ แต่เดี๋ยวเราจะไปดูไพ่ Oracle และ Tarot อีกทีหนึ่งว่า อะไรในตัวคุณที่ทำให้เขาเนี่ยข่มใจไม่ให้ตัวเองอยากจะเป็นศัตรูคุณเลย บางทีคุณอาจจะมีความเกเรเกตุงนิดนึงก็ได้นะที่จะทำให้เขารู้สึกว่า เออ <coughs> ไม่อยากเป็นเพื่อนอีกแล้วอะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่ได้คุณอาจจะมีคุณงามความดีบางอย่างที่เขาแบบมองเห็นว่ามันเป็นผลประโยชน์ในอนาคตอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ อืม คือเขาก็ไม่อยากเป็นคนตัวเปล่าเล่าเปลือยนะมี power ก็จริงนะคะแต่เขาอาจจะคิดได้เหมือนกันว่า มันก็แค่หมวกใบหนึ่งหรือเปล่าแค่บทบาทอะ คิดแบบนั้นได้ก็ดีเนาะสาธุด้วยแต่เขามีพลังงานที่เอ่อจริงๆลึกๆแล้วเขาน่าสงสารนะเวลาที่เขาน้อยอกน้อยใจอะไรในตัวเองเขาก็จะชอบอยู่กับธรรมชาติคนคนนี้นะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าทำไมเขาถึงข่มใจไม่ให้เป็นศัตรูคุณนะ อะไรในตัวคุณที่ทำให้เขาข่มใจ อืม อะไรในตัวของคุณ คุณ เป็นคนที่ รักความสามัคคีชอบความสามัคคีปรองดองประมาณว่าอ่ะก็ลองเป็นศัตรูดูสิ ยังไงฉันก็ดึงเธอกลับมาให้ดู ให้คุณอะยังไงคุณก็จะดึงตัวเขากลับมานะให้มาเป็นมิตรเป็นเพื่อนกันอยู่อย่างนี้แหละคือเป็นศัตรูไม่ได้เลย ยอมใจคุณยอมในคุณงามความดียอมใน คุณมีความซื่อสัตย์จงรักภักดี คนคนนี้น่าจะชอบความซื่อสัตย์ไม่ยอมเป็นศัตรูแน่ๆเพราะว่าทุกวันนี้สังคมรายล้อมไปด้วยหาหาหาคนที่พูดความจริงยากหาคนที่มีความซื่อสัตย์ยากอ่ะ <laughs> เขาไม่ยอมเป็นศัตรูคุณแน่ๆนะแม้ว่าบางทีคุณจะเกเรเกตุงแค่ไหนแต่เขาให้อภัยได้นะคะ <laughs> เขารับได้ก็โอเคมากนะเขาอาจจะมองว่า มันก็แค่นิดนึงนะแค่จุดดำๆจุดนึงบนเสื้อนะเสื้อตัวนึงมันไม่ได้แบบทำให้เขาระคายเคืองอะไรหรอก <laughs> คุณต้องเป็นคนน่ารักนะ <laughs> ไม่ใช่คนเห็นแก่ตัวเออเออเขาไม่อยากเป็นศัตรูกับคุณหรอกเพราะคุณไม่เห็นแก่ตัวนะ อ่าแล้วคุณน่าจะเป็นคนที่ไพ่ใบนี้ไอขอตีไปในด้านของ มันวนเวียนวนเวียนอะไรอยู่ในชีวิตเขาตลอดเวลาจะเป็นผู้รับฟังเขาเวลาที่เขามีปัญหาหรือบางทีเขาอาจจะกลัวเวรกรรมก็ได้ว่าทำยังไงได้อย่างนั้นนะคะเขาก็ไม่ได้อยากมีศัตรูนะคะ อืม อ๋อเป็นศัตรูกับคุณนี่เขาอาจจะมองว่าโอ้เขาไม่มีสติปัญญาขนาดนั้นเลยเหรอที่จะมาเป็นศัตรูกับคุณเนี่ยเออ คุณมีมูลค่ามากเลยนะ ไม่ได้ไม่ได้ผูกมิตรไว้นะคนอย่างคุณเนี่ย อ๋อเขาไม่ยอมโง่หรอกคนนะ จะมาเป็นศัตรูกับคนแบบคุณได้ยังไงอ่ะ คนไม่เห็นแก่ตัวคนที่มีแต่ความซื่อสัตย์จงรักภักดีกับ กับ ใครก็ได้อะที่เหมือนกับตัวของคุณเองความซื่อสัตย์จงรักภักดีอะมันเหมือนกับคุณพ่อคุณแม่หรือญาติพี่น้องหรือเพื่อนกัลยาณมิตรอย่างเงี้ย อืมภักดีรักเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ นี่คุณเป็นคนแบบกล้าได้กล้าเสียดีเนาะอืม เหมือนเป็นคนมีพลังทาง จิตใจไม่ใช่แค่จิตใจนะคุณพลังงาน มีพลังทางปัญญาทางจิตวิญญาณทางสติปัญญา อืม ที่บอกว่าก็ได้ก็เสียก็คือว่าตัวคุณน่าจะเป็นคนที่ลุยเดี่ยวแล้วแล้วดูมีพลังดูขลังอ่ะคุณ ทำไมถึงบอกว่าจิตวิญญาณก็เวลาที่ไอเห็นกาหรือคนที่อยู่คนเดียวได้นะในสถานที่โล่งๆนะ ฟังเสียงนกเสียงธรรมชาติเสียงกาโดยเฉพาะกาดำนะหรือนกฮูกอะไรเงี้ยจะมาในด้านของสัญชาตญาณจิตวิญญาณนะจะมาในด้านของผู้ที่เป็นปัจเจกต่อตัวเองไม่ขึ้นอยู่กับใครแต่ว่าก็ไม่ชอบที่จะทะเลาะกับใครนะคะ คนคนนี้ไม่อยากเป็นศัตรูกับคนเก่งกาจแบบคุณแน่นอนไม่แน่นะ ไม่เป็นแน่แท้ <laughs> ดูสิ พลังงานของคุณเป็นฮีโร่ คุณดูลักษณะเขาคล้ายกันไหม เก่งอ่ะ เก่งก็อาถรรพ์มาสิ มาสิ อะไรเงี้ย คือถ้าเคยใครคิดนะ ดาบ ดาบคุณใหญ่กว่า <laughs> ถ้าใครคิดอยากจะเป็นศัตรูของคุณคือเขามองนะ คนคนนี้รู้สึกว่าโง่มาก ถ้าจะใครจะมาเป็นศัตรูกับคุณ เขาคนหนึ่งอะที่ไม่โง่นะ ชาญฉลาดและอาถรรพ์อย่างเงี้ยนะ นอกจากที่ไม่อยากจะเป็นศัตรูแล้ว เป็นมิตรเลยดีกว่า เป็นกัลยาณมิตรนะ ข่มอกข่มใจ ด้วยบุคลิกนะของคุณนิสัยอาจจะเป็นคนที่ห้าวหาญหรือบางที ดุอ่ะ ดุดันใจนักเลงอะไรอย่างเงี้ย เขาบางบางความคิดอ่ะ มันก็ไม่ใช่ว่าจะคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันตลอดเวลา แต่ยังไงเขาก็จะข่มอกข่มใจ คือไม่อยากทะเลาะเลย ไม่อยากเป็นศัตรู เออ อยากจะเก็บความสัมพันธ์นี้ไว้นานๆเลยนะคะ นั่นไง อะไรในตัวคุณที่ทำให้เขาไม่อยากเป็นศัตรู อ่ะ คุณเป็นคนที่มองอะไรก็มองขาด คิดทะลุปลุกโป่งอ่ะคุณ เปิดอีกก็จะนักในลักษณะแบบเดิมๆอ่ะ จะออกไปในลักษณะแบบคิดดีกับคุณมาก แล้วก็มีเหตุผลนะว่าทำไมเขามีเหตุผลเป็นระดับ มีเป็นผู้มีสติปัญญา อันเนี้ยมันจะเป็นสองเคสนะคุณ ก็คือผู้ที่อาจจะเคยได้รับโทษแล้ว แล้วก็อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ถ้าคุณมีลักษณะเหมือน อืม ตำรวจอ่ะ คือเขา ไม่อยากที่จะเป็นศัตรูกับคุณอีก เหมือนคุณกำลาบเขาได้ เหมือนคุณเอาอยู่ แล้วคุณอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ เอ่อ ทำให้เขามีจิตสำนึก ไม่กลับไปเป็น ไม่อยากไปเป็นแบบเดิมอีก อีกในกรณีหนึ่งก็คือว่าคนคนนี้แหละ พลังงานของเขาคือไม่มีเวลาพักผ่อนเท่าไหร่เลย อืม ช่วงที่เขา เขาที่คุณเข้ามา น่าจะมีอะไรที่ต้องให้ทำแบบรัดตัวเยอะนะ เดี๋ยวก็ทั้งงานราษฎร์งานหลวงอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะ อืม เป็นคนมีสติปัญญาไง เขาถึงเลือกที่จะไม่ ไม่ ฉันไม่อยากจะเป็นศัตรูกับเธอนะ อยากเป็นศัตรูกับฉันนะ โดยพลังงานของคุณก็เหมือนกัน ก็ไม่ได้อยากเป็นศัตรูกับใครเลย ไม่ใช่แค่เขา แล้วที่เขาคืออะไรในตัวคุณที่ทำให้เขาไม่อยากเป็นศัตรู คือคุณมีความประนีประนอม คุณไม่ได้คนที่มีอัตตาตัวตนสูง แม้ว่าจะมีรู้จักตัวตนของตัวเองดี คุณรู้จักว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไร แล้วคุณเป็นคนที่อยู่คนเดียวคุณก็ไฟได้นะ อืม มาสิมาสิอย่างเงี้ย ไม่กลัวเก่งกาจ น่าจะเป็นคนที่รักความถูกต้อง แล้วเป็นคนที่จริงอ่ะ พูดจริงทำจริงนะ ไม่งั้น คนที่จะคิดทะลุปลุกโป่งได้นะ นะ เป็นคนที่เข้าถึงสัจธรรมนะคะ อืม แล้วคุณสัญชาตญาณมาอย่างเงี้ย เออ เป็นคนที่มีเซนส์มีสัญชาตญาณ ดังนั้นก็คือว่าคุณจะรู้ว่าเขาคิดดีหรือไม่ดีกับคุณเนี่ย เขากลัวตรงนี้ด้วยเหมือนกันหรือเปล่านะ อืม อ่ะ ทีนี้นะ เราเรามาดูไพ่ ทาโร่กัน ว่า ใครนะ เรารู้แล้วว่าใครข่มใจไม่ให้เป็นศัตรูของคุณ เราจะมาดูลักษณะเดียวกันกับไพ่ Oracle เนาะว่าอะไรในตัวคุณ ที่ทำให้เขาต้องข่มใจตัวเองเสมอ ไม่อยากที่จะเป็นศัตรูของคุณเลยนะไพ่ Oracle นี่ออกมาดีมากเลยนะมาดูไพ่ทาโร่ซิ อะไรในตัวของคุณที่ทำให้เขาข่มใจ ยังไงยังไงชาตินี้ก็ไม่อยากจะเป็นศัตรูกับคุณเลยคือ The Emperor <laughs> เอาสิเอาสิ ดาบมาอีกแล้ว <laughs> มีทั้ง power นะ power สติปัญญา มีทั้งเหตุผล มีทั้งสัญชาตญาณนำนะคะ มีความเป็นผู้นำสูง อืม แต่เขาก็ไม่ใช่ว่าอยากจะตามคุณหรอกนะ แต่ อะไรในตัวคุณอ่ะ มันน่าจะดึงดูดเขาที่อยากจะเข้ามาผูกมิตรมากกว่า ก็เป็นผู้ใหญ่อ่ะ ตัวคุณเป็นผู้ใหญ่ มีเหตุผล ไม่ใช้อารมณ์นะคะ มองอะไรหลายๆด้านนะคะ ไม่ใช่แค่มองแตกต่างจากเขา แต่มองหลายด้านมาก แล้วก็ทำจริงนะ วางรากฐานขึ้นมาจริง แล้วก็ทำจริง เห็นผลจริง ประสบความสำเร็จจริง นี่เห็นไหม Emperor ใบเดียวก็จบเลยแหละนะ แต่ก็ไปต่อนะคะ มีความรู้เยอะนะ แต่น่าจะเป็นคนที่นิ่งๆนะ ไม่ค่อย แค่นิ่งๆก็มีแผ่ออร่าของความเป็นคนที่น่าเคารพยำเกรงแล้ว Tower เห็นไหม Tower เนี่ยมาในด้านของความดุดันเอาจริงนะคะ ก็ ถ้าเกิดว่าในอันนี้มีความรู้สึกของไอ้นะ ถ้าเอาไม่อยู่ The Tower The Emperor นี่คือตัดเลย เหมือนกับพนักงาน นะ คนไหนที่มาในด้านทุจริตอ่ะ อืม แล้วก็จะก่อวอร์ดนะ ตัดออกนะ ให้ออก อะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าเขาทำผิดก็คือทำทันบนไว้กี่ครั้งอะไรเงี้ย ก็เด็ดขาดอะ มีพลังงานความเด็ดขาดในตัวของตัวเอง เกิดมาเพื่อสิ่งนี้อ่า The Star โอ้โห จะน่ารักไปไหนเนี่ย เขามองว่า ไอ้มองว่า The Tower เนี่ย น่าจะเป็นคนที่เอ่อ มีความคิดความสามารถที่ทำอะไรให้เซอร์ไพรส์อยู่ตลอดนะ ทำให้เขารู้สึกแบบนี่ไง สีไม้อะ มันมีความเป็นมีไฟอยู่ในนั้น ไฟลุกอยู่ในนั้น ทำอะไรก็ มันมีอะไรเกิดขึ้น ตื่นตาตื่นใจอยู่ตลอดเวลา แล้วทำให้รู้สึกเหมือนเหมือนกับว่ารักรักเหมือนคนในครอบครัวเลยอ่ะ อืม มันจะมีความรู้สึกฉุดเข้ามานะ จะทะเลาะเมื่อไหร่ก็ดึงกันมาให้เหมือนคนในครอบครัว อาจจะไม่ใช่คนในครอบครัวก็ได้แบบรัก คุณเคยไหมที่คุณรักใครคนหนึ่งแปลกหน้าแบบเหมือนเหมือนกับเพื่อนที่มาเจอในห้องใหม่ๆ แล้วทุกวันนี้ยังคบกันเป็นสิบยี่สิบปีอ่ะ มันผูกพันแบบนั้นอ่ะ ผูกพันมากกว่าคนในครอบครัวอีกอ่ะ อืม แม้จะทะเลาะกันแต่ว่ามันจะมีอะไรดึงเข้ามาว่า ดึงดูดอ่ะมันไปไหนไม่ได้อะไรเงี้ยมันจะมีแต่ความหวังดีให้อะค่ะ The Star นี่ก็มาเลยคือว่าเขาไม่ใช่แค่ ตัวคุณเองอ่ะไม่ใช่แค่ไปทำให้เขารู้สึกข่มใจไม่อยากเป็นศัตรูนะดูเหมือนคุณเป็นแรงบันดาลใจเป็นเหมือนความหวังเป็น อะไรบางอย่างที่เขาเห็นในตัวคุณแล้วเขาอยากอยากจะ ชอบตรงนี้แล้วเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตเอาไปเป็นแบบอย่างก็ได้นะ ตัว The Star เนี่ยคนที่มีพลังงานเป็น The Star สำหรับตัวเองนะในการอ่านไพ่คือคนที่เข้าใจในการเปลี่ยนแปลงเข้าใจในการเปลี่ยนแปลงถ้าคนเข้าใจแล้วจะไม่ทุกข์ The Star เนี่ยเขาจะไม่ทุกข์นะไม่ทุกข์ไม่ร้อนเพราะเขาเข้าใจว่าโลกมนุษย์ธรรมชาติคือถ้าจะเกิดมาเป็นมนุษย์คือเข้าใจเลยว่า มันคือการเปลี่ยนแปลงอ่ะอืมอะไรก็ตามเปลี่ยนแปลงหมดถ้าอยู่ได้ก็ไม่ไม่ทุกข์แค่นั้นเองและในกรณีหนึ่งก็คือการมีชื่อเสียงของคุณที่เป็นดาวค้างฟ้าที่มันเป็นอะไรที่ละมุนเย็นๆสบายอยู่ใกล้แล้วก็สุขกายสบายใจนะคะพลังงานฮิลนะคะ ประสบการณ์เยอะเนาะ วันวันหนึ่งได้พักหรือเปล่าเนี่ยนะแค่การคุณสมบัตินะความสามารถในการใช้ เวลาในทุกๆนาทีในทุกๆชั่วโมงของคุณเนี่ยหมดไปกับสิ่งที่มีคุณภาพแค่นั้น มันก็ทำให้เขารู้สึก มีพลังแล้ว นะคะ ขนาดคุณก็ยังทำได้ขนาดผู้หญิงสูงอายุคนนี้ยังทำได้เลยแล้วฉันล่ะทำไมจะทำไม่ได้อะไรเงี้ย ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของคุณแบบมันเหมือนเห็นเห็นสินค้าเห็น product ออกมาเห็นผลิตภัณฑ์ออกมาบ่อยมากบ่อยมากเป็นคนขยันนะคะแล้วเป็นคนที่เอ่อถ้าโปรเจกต์แรกไม่ผ่านไม่เป็นไรคิดคิดพิจารณาแล้วเอาใหม่นะคะเพราะว่าเป็นพลังงานที่ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนแล้วไม่ได้ไปขอความช่วยเหลืออะไรใครเหมือนค่อยๆทำนะคะค่อยๆเก็บรายละเอียดค่อยๆแกะค่อยๆเกาแล้วก็ ตั้งสมาธิแล้วไปต่อได้อะสิ่งที่ทำให้เขา มองในตัวคุณนะสิ่งที่คุณมีที่ทำให้เขาไม่อยากเป็นศัตรูก็คือเจอหนักแค่ไหนคุณก็ไม่หวั่นนะแล้วคุณก็ไม่ได้ทำอะไรแบบมีความทุกข์ความเศร้าเลย เห็นไหมยังยิ้มยังกุมขมับโอ้ my god เดี๋ยวไปต่อนะ อืม นั่นไงหกไม้ออกมาสิบไม้แล้วหกไม้แล้วก็คุณเป็นคนที่ หาสมดุลในชีวิตได้ง่ายกว่าคนอื่นมันเหมือนกับพลังบำบัดด้วยแล้วเรื่องของสิบไม้แล้วมาหกไม้เนี่ยหาทางไปจนได้อะยังไงก็ ถึงไม่มีแสงสว่างอยู่ปลายอุโมงค์ฉันก็จะถือคบเพลิงไปกับฉันเนี่ยฉันมีไฟแช็กไม่เป็นไรฉันไม่ต้องไปรอแสงอะไรที่ปลายอุโมงค์เดี๋ยวฉันเดินไปที่มืดๆเนี่ยฉันมีไฟฉายฉันมีไฟแช็กฉันไปเองได้นะนาฬิกาฉันเรืองแสงนะมันเป็นแบบไฟฉายได้อะไรอย่างเงี้ยคุณจะมีทางออกที่เขาไม่คาดคิดนะคะอืมฉลาดนะปราดเปรื่องอะมีความปราดเปรื่องนะมาตั้งแต่ The Emperor แล้วคุณแล้วคือไพ่คุณใหญ่มากนะอืม Emperor นะแล้วก็จะเป็นแบบ Tower มานะ Tower ที่ไม่ล้มไง ซ่อมก่อนนะเป็นพลังงานที่แบบรู้เลยว่าเขาโมโหหรือว่าจะทะเลาะกันเนี่ยรู้สึกแบบเข้าไปพูดดีๆก่อนกว่าที่น้ำโหจะขึ้นนะ The Star นะแล้วก็จะเป็นไพ่ คล้ายๆกับ Temperance นะคะขึ้นมา ไพ่สวยนี่ไงเขาถึงไม่อยากเป็นศัตรูนะคะข่มใจตัวเองไว้ เพราะความน่ารักอย่างเงี้ย เหมือนกับแม้ว่าคุณจะบางทีใจร้อนนะคะเขาก็รู้สึกข่มใจตัวเองนะ <laughs> ปล่อยปล่อยให้คุณแบบได้ <laughs> ได้พูดได้พรั่งพรูอะไรออกมาแค่นี้คุณก็แบบเย็นลงนะบางที <coughs> แต่น่าจะเป็นไปในด้านของสไตล์ของความคิดความสามารถซะมากกว่านะคะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณทุกการติดตาม ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์ การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบ แล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้ แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มา ขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่านะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคย แล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอาริยทรัพย์ตลอดไปสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ